เมื่อไหร่จะเปิดหน้าครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ไป หนึ่ง สอง สาม เอาละครับทุกคนวันนี้ก็มาตอบคำถาม Q&A อีกแล้วนะครับนะ ก็จะ200 ซับแล้วนะก็ตอบคำถามนะ ไปเริ่มที่คำถามแรกกันเลย ต่อยกับกูได้ไหมครับมาดีแกกูให้ลุมเลยเฮียมากี่ตัวกูให้ลุมเลยโคตรเฟี้ยวโคตรโหดโคตรอันตรายกูเนี่ยแหละ Q&A พี่มีเพื่อนกี่คนและใครแก่ที่สุดก็มีเพื่อนหลายคนครับ คนที่แก่ที่สุดก็คือ VG Vigo นะครับผมนะแม่งโคตรแก่โคตรโง่เลยเฮีย Q&A พี่ชอบโยชิไหมตัวละครในเกมมาริโอ ถ้าดูจากทรงแล้วนะ ผมไม่เคยเล่นมาริโอตอนเด็กครับ อายุเท่าไหร่ 14 ครับ อยากเล่น mod ไหม mod คืออะไรอ่ะ G mod หรือ mod ไหมครับ ถ้ารู้ ถ้า บอกด้วยนะใต้คอมเมนต์ พี่ Q&A พี่มีหลุยส์วิตตองไหม พี่ไม่มีหลุยส์วิตตอง <laughs> อายุเท่าไหร่ 14 ครับ ชื่ออะไร ชื่อไอซ์ครับ เล่น Roblox ไหมเล่นครับ แต่เน็ตกากไม่ค่อยอยากเล่นเลย ก็ส่วนใหญ่จะเล่นแต่ RV Free Fire Q&A อายุเท่าไหร่ 14 ครับ สูงเท่าไหร่ เตี้ยไหมครับ เตี้ยครับ เศร้า คือเราอะสูง 150 ใช่ไหมเราก็เตี้ยกว่ารีไวแบบรีไวยังสูงกว่ากูเลย แต่เรายังเด็กอยู่ไง เราก็แบบเตอได้เรื่อยๆแหละ แล้วก็นะผมไม่ได้เตี้ยที่สุดในห้องนะ คนที่เตี้ยผมนั้นจะอยู่ที่2ตลอดเลยตั้งแต่อนุบาลยันป.6 ตอนม.1 ไอคนที่เตี้ยกว่าเรามันย้าย ก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ไปที่ข้อต่อไปเลย เมื่อไหร่จะเปิดหน้าครับเนี่ย มาเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูเลย หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับผมนะ ก็คือหน้าของผมนะหน้าหนังสือนะ แท้ๆก็นะผมนะก็คนที่ชอบน้ำหนักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe 500 ซับเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ งดดราม่านะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ